นี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของป่าชุมชนบ้านดงห้วยเย็นจังหวัดลำพูนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการคนรักป่าป่ารักชุมชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายกมลแสงหงส์บอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจแทนชาวบ้านทุกคนที่ช่วยกันปกป้องพลิกฟื้นผืนป่าจากการบุกรุกของนายทุนที่ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าระหว่างการสำรวจเหมืองแร่จนทำให้ป่าไม้และสายน้ำกลับมาอุดมสมบูรณ์หล่อเลี้ยงชีวิตของทุกคนอีกครั้ง
ภูมิใจอย่างที่สุดเลยครับผม ซึ่งชาวบ้านทุกคนช่วยกันดูแล ถึงแม้ในส่วนตรงนี้จะไม่มีหมู่บ้านป่าชุมชนบ้านดงเย็นจะไม่ได้รับรางวัลอะไรก็ตาม แต่ชาวบ้านทุกคนก็ยังรู้สึกรักและหวงแหนดูแลผืนป่าผืนเดียวของชาวบ้านให้คงอยู่และสืบต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่
นอกจากนี้ยังร่วมกันบริหารจัดการป่าให้มีประโยชน์ร่วมกันกับชุมชนมากขึ้นเพื่อให้ป่ากับชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
พืชผักที่เห็นอยู่นี้นะคะคือผลผลิตที่เกิดจากป่าชุมชนบ้านจุฬาภรณ์พัฒนาที่ สิบสอง นะคะ ซึ่งชาวบ้านนะคะนำพืชผักตรงนี้นะคะ ที่ได้จากผืนป่าค่ะนำมาประกอบอาหารแล้วก็ประกอบอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
โดยป่าชุมชนที่นี่มีการพัฒนาป่าอย่างสมดุลยั่งยืน มีความเข้าใจและนำหลักการตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ดำเนินชีวิต แบบพอมีพอกินสุขภาพแข็งแรง เน้นการบริโภคและซื้อขายผลผลิตภายในชุมชนเป็นหลัก จากของป่าที่หามาได้อย่างคุ้มค่า
ประโยชน์จากป่าชุมชนมันมีมากมาย มันก็เช่นผลไม้หรือว่าผักอะไรนะเราเราอาศัยได้ ก็ส่วนหนึ่งที่ได้ลดภาระการใช้จ่ายของชุมชน ก็อาศัยจากพืชผักจากป่านะครับเมื่อกับลูกสตอลูกผักลูกอะไรต่างๆเนี่ยมันมีมากมายนะก็การจัดการแล้วเราก็ส่วนใหญ่แล้วก็แบ่งปันกันนะทุกคนต้องมีหน้าที่ดูแลป่าก็หมายความว่าถ้าภาษาบ้านเราก็คือว่าวาญิบที่ต้องดูแลป่าเพราะว่าป่านี่ก็เป็นเป็นคล้ายๆว่าเราต้องอาศัยป่าป่าต้องอาศัยเราก็อยู่คู่กับป่าไปตลอด
โครงการรักป่าป่ารักชุมชนเป็นอีกแรงดึงที่ขับเคลื่อนให้ทุกคนหวงแหนผืนป่า ส่งเสริมการพัฒนาการใช้ประโยชน์จากป่าอย่างสมดุล รวมทั้งเป็นแรงกระตุ้นให้ชุมชนเกิดความรู้สึกว่าป่าคือชีวิตของพวกเขาในการดำรงชีวิต กิติพลแดงเกียรติกำจรถ่ายภาพ นวลจันทร์แช่มชูกูล เดลินิวส์ทีวี รายงาน